นี่ มาใหม่ เค้กบลูเบอรี่ รุ่นพี่ทำขาย นกจึงจะมาแย่งกิน 40 บาท อร่อย แอบมากินคนเดียว ไม่ต้องเบ่งใคร แกะยากแกะเย็น ช่วยกันตกงานโควิด รุ่นพี่ทำขาย ซื้อมากินเลย 40 บาท กินคนเดียว ไม่ต้องเบ่งใคร โอ้ ติดให้ลำบากจริงๆ สีสันสดใส เค้กบลูเบอรี่ รุ่นพี่ทำขาย นี่ วันก่อนสตรอเบอรี่ วันนี้บลูเบอรี่ อันนี้เป็นชีสเค้ก เปรี้ยวๆ หวานๆ อร่อย เพราะว่าเขาทำส่งร้านกาแฟ เรากินคนเดียว ไม่ต้องเบ่งใคร แอบมากินหลังบ้านสบายใจ ไม่ต้องเบ่งใคร ชีสเค้กอร่อย มาตรฐานร้านกาแฟ แต่ว่าใส่กล่องไม่สวยเฉยๆ หก เก็บกินอยู่ เสียดาย อร่อยแท้ เค้กบลูเบอรี่ รุ่นพี่ทำขาย เดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวจะตกอีก ไว้เจอกันวิดีโอหน้า อร่อย ไม่ต้องเบ่งใคร แน่นอน กินคนเดียว ยังไงก็อร่อย